สวัสดีค่ะพบกับช่องครูปอลําเพลิน Official นะคะ แม่เห็นภูมิไหม แม่ขาเห็นภูมิไหม
กูก็ปิดประตูแล้ว
ใส่
กูอยู่ในรถไม่ใช่เหรอ ปิดประตูแล้ว
ไม่ใช่เลย
เฮ้ยย่า
มันหลักคุกอหย่าง
หยุดอีหวันมา
ตามตามตามเนอะเอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษแกนั่งอยู่รถเลยเออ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 เต็มรถเลยแหม่ครับภูมิ
ครับ
เฮ้ยอย่าลบทีมเฮ้ยอย่า
อ่ะ ไม่ออกค่ะ ไม่ออกค่ะ
เฮ้ยอย่า
ไม่ออกค่ะ
ลบทีมจ้า พี่พี่ทั้งนาทั้งนานี่ นี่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 ลบทีมจ้า ลบทีมอีกแล้ว
ไม่ออกค่ะ เจ้าตัวข่อยนั่งบ่ได้อยู่ในรถ
ดูเลยนั่งอยู่
กินและบ่น้ำใบบัวบก
เออ
ไม่กินแม่หนูไม่ยอม
เดี๋ยวมีรังนก
เพิ่นบอกเพิ่นบ่แม่น
อ่ะ มีรังนก เอารังนกไปกิน
เพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าสิเอาใส่รถดับเพลิงมาให้น้ำใบบัวบกมาให้ครูปอรถหนึ่งจ้ะ FC เพิ่นบอก
ไอ้มันเอามาเหมามาเลย
เอาเอารังนกดีกว่าไหม
บ่เพิ่นจะเอาน้ำใบบัวบกใส่รถดับเพลิงมาให้ ให้ครูปอ
แม่
โอ้
แม่ก็ได้นะ
เมื่อวานนี่แม่แม่น้อยบอกว่าผู้อันพ่อแม่ FC ผู้ใดมีน้ำใบบัวบกเอามาให้ครูปอในเด้อจ้าจักคุหนึ่งเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นสิเอามาเอาใส่รถดับเพลิงมาให้ให้ครูปอ
เดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งจะไปใส่เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอารถคันไหนมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่มาแล้ว
เอกเอารถคันไหนมา รถจอดใส่
น่าน่า
จอดลึกลับลึกลับเลย บ่จอดน้ำมูได้รถก็ได้
รถกับพ่อจอดน้ำโมพ่อต้องเลย
อืม
รถกับพ่อจอดน้ำโม
ก็เห็นใส่เสื้ออุ๋งอิงใส่ใส่เสื้ออุ๋งอิง
ไปใส่มือนี่ละ
อาจจะไปก็จะไปอยู่ เอาเป็นหยังบัดนี้
นอนดิ
เป็นหยังอะเสือนอน
ว่ายน้ำไหม
อะย่องห้าก่อนย่องห้าก่อน
ตี
เอาสวัสดียายปอก่อน คุณยายปอ คุณแม่พูดผิด
ไม่ไหวเอา
ก็ล่ะ ตี ตีอย่างเดียว
ดูไหมครับ
เออ
เป็นลูกค่อยๆตีนะ
มาแล้วมาแล้วปิยพรมาแล้ว
เป็นลูกค่อยๆตีนะ ถ้ามันยากก็แม่ได้เป็นลูกค่อยๆตีนะ
เอ้ยรถโตโยต้านั่นรถใครอะป้ายแดง
ไม่รู้
บาทหนึ่ง อะไรครูครูอะไรปะท่อรวมสองพลังไม่หน่อยไม่หน่อยก็ครู
ของไปแล้วเหรอ
เอาแม่สรุปมอบให้ผู้ใดแบนล่างนกน่ะ
ให้ให้ทุกคนจ้ะ
ไอ้บ้าวเอกแต่ว่าบ่าวผู้ใดเป็นผู้เอาเมื่อบัด
เอียง
พอเอกว่ายางอยู่น่ะนะลูกตนเรา
ก็เอกก็จะหลงได้
ต้องยางอยู่เบิด
จะหลง
บ้าวเอกก็เชิญลงจมเจือ
มือหนึ่ง
ไป
เออ
งานแล้วยางอยู่
แคลเซียมนะเสริมแคลเซียมเสริมแคลเซียม
เฮ้ เฮ้ไม่เอาอย่าเพิ่งก่อ
ลุงเย็นยิงมานี่
ปอ
ฝากไปถึงเบ้าเอกเด้อ
เอาเอาครูปอครูปอเอา
ฝากไปถึงเบ้าเอกเด้อใส่เป็นละบ่
สันทัน
ปิดประตูแล้วพี่น้อง
พาไปหาหมอจ้าพาไปเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายทุกคนจ้า
เออ
บายบายนะ
บอกแล้วคือเฮ็ดดีแท้เขาสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เลยเตี๋ย
มือไป มือไป
ผู้ปอไปร้อยแต่อังเลยบ่แม่เย้ยจะเรียนมาจังซั่น
ถ้าเขาบอกวิจัยเขาไม่ได้มือออกมาดอก
ไม่ค่ะ ตัวเองเปิดประตูค่ะ นี่มีหลักฐานค่ะ ตัวเองเปิดหน้าต่างค่ะ นี่มีหลักฐานค่ะ
แม่เดินทางปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บายค่ะ
แก้วกับฟ้าแก้วกับฟ้า
นี่ยังเป็นหยังนี่แต่ข้าวแกงปิยพรเนี่ย
อย่ามาไกล
เอากับ
เฮ้ยอย่าบอกไปเขาจะรู้ว่ามันมีลูกขึ้นมาอยู่จั่วบ้าน
นี่ยังอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นหน้าดำแท้สวัสดีค่ะฮัสสัง
เอา
เออ
มันมาหาประจานเลยอาจารย์
น้ำอยู่มันบ่บาลานซ์เลยติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกช่อง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายขึ้นรถแม่ไฟขึ้นรถแม่ไฟ
หนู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 โอ้อาจารย์เดีย เดียละ
ไปแล้วนะคะ ขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปอาไหน
ยาตา
ไปกับไผ
อะไร อะไร เจ๊ปอใส่ใจเบิกบาน
ไม่ใช่ไปอยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ไปอยู่
โอ้ย นี่ไง
ไปส่งไว้ไสแล้วก็ไปคันอื่นแม่นบ่
บ่เว้าครับบ่เว้าครับ
อะไรนะ
บ่เว้าบ่เว้าบ่เว้า
ไก่กระตุ้น
อืม
ยังไงยังไงไปกับใคร
ขึ้นรถขึ้นรถ ไปไปอย่าไปยุ่งกับของนี่
พุ่น พุ่นพุ่นไม่มีวิรุธก็ข่อยนั่นพุ่นจะไปหามันพุ่นจะไปหามันพุ่นพวกกระตุ้นน่ะ
ไผเห็นบ่
อีกระตุ้นจะไปหามันข่อยน่ะมันไม่ยังข่อยน่ะบริสุทธิ์พุ่น
มึงเคาะก่อน
พวกกระตุ้น
ไปมึงเคาะดู
อะ
มึงเคาะดู
พอไป
ฟังนี่ล่ะมึงเคาะดู อ๋อ
โอ๊ยมืดโพดฟิล์มหยังกระได
เคาะ เดี๋ยวมันก็เปิดหยุด
พอแล้ว
ใส่แมสใส่แมสทำไม
อยากกวน
ครูปอ
สัว
ครูปอใส่แมส
หยุด ห้ามโกงนี่
เอาเอาแมสครูปอเอาแมสออกมา
ไม่
จะใส่แมสทำไม
มันนี่เด็กน้อยสองคนน่ะมันนี่
ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะป๋า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ